สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำระบบที่ 10 แล้วนะครับผมแป๊บเดียวนะครับ ระบบที่ 10 แล้วนะครับผมระบบนี้นะครับเราก็ยังมาเซตระบบที่เว็บไซต์ tradingview.com เหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่สมัครสมาชิกนะครับ ก็ เข้าไปที่เว็บไซต์ tradingview.com แล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับผม เมื่อเราสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็จะได้ระบบนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมก็แนะนำ indicator ก่อนนะครับ ก็จะมี 4 ตัวนะครับ indicator 1 2 3 4 นะครับ เดี๋ยวรายชื่อ indicator นะครับ ผมจะลงไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็สามารถก๊อปมาแล้วก็ add เข้าไปในระบบนะครับ หลังจาก ที่เพื่อนๆสมัครสมาชิกเรียบร้อยนะครับ ก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็มาที่ remove ก่อนนะครับ แล้วก็ all indicator and drawing to ก็คือเราจะลบทุกอย่างออกหมดนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็คลิกขวาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็มาที่ insert indicator นะครับผม insert indicator แล้วก็มาที่ public library นะครับ เราก็เอารายชื่อนะครับผมแต่ละ indicator นะครับ 4 ตัวนี้นะครับก๊อปมาทีละตัวนะครับผมมาใส่นะครับ มาใส่ที่นี้มาใส่ตรงนี้นะครับ รายชื่อ indicator มันก็จะขึ้นเรียงเรียงเราก็กดคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะ insert เข้ามาในระบบนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมาตั้งค่านะครับผม ตัวแรกนะครับก็คือ T3 นะครับ T3 เรามาคลิกที่ format นะครับ ค่า input เราจะใส่เป็น 9 นะครับผม แล้วก็กดโอเคนะครับ ในส่วนของ Ichi EMA นะครับ เราก็มาที่ format เหมือนเดิมครับผม เราก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ ค่า input 150 นะครับผม 2.2 อะไรเงี้ยก็ตามผมเลยนะครับ ส่วนสไตล์นะครับ สไตล์ก็ตามนี้เลยนะครับ เราเอา หาเครื่องหมายถูกออกให้หมดนะครับ เหลือเฉพาะตรง baseline นะครับผม แล้วก็กดโอเค ในส่วนของราคานะครับ เราก็จะ ได้แล้วนะครับ ได้ 2 เส้นนะครับ เป็นเส้น Ichimoku นะครับผม EMA แล้วก็เส้นของ T3 period 9 นะครับผม indicator ตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม เราไปที่ format นะครับผม มาที่ format พอคลิกที่ format นะครับ ตรงสไตล์นะครับ เราคลิก เราจะเลือกเครื่องหมายถูกนะครับ แค่ 4 ช่องแรกเท่านั้นนะครับ ส่วน 3 ช่องที่เหลือไม่ต้องนะครับ ถ้าระบบให้มายังไงเราก็ปรับแก้ให้ตามผมเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับผม มาในส่วนของ Indicator ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับล่างสุดนะครับ ก็มาที่ Format นะครับ Format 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 เสร็จปุ๊บนะครับ มาที่ Input นะครับInput นะครับเราใส่ 25 34 4 แล้วก็ 14 นะครับ ตรงสไตล์นะครับก็ ไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรเนาะก็ติ๊กถูกทุกช่องเลยนะครับผม ตรงเลเวลตรงนี้เราอาจจะใส่ เอาตามนี้เลยครับ 32 กับ 68 ครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับกดโอเค นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับผม เอาคู่เงินไหนดี เอา USD JPY ก็ได้ครับผม USD JPY โอเค ตัวนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะดู 15 นาทีก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู time frame 15 นาทีนะครับ บางคนขี้เกียจรอนานนะครับผม แล้วการใช้ระบบนี้นะครับผม ก็คือในส่วนของราคาที่เราจะพิจารณานะครับ เดี๋ยวผมจะตีกรอบให้พิจารณาครับ1นะครับ ราคาต้องยืนเหนือเส้น T3 แล้วก็ T3 แล้วก็ T3 แล้วก็เส้น Ichi EMA ได้นะครับผม ก็คือในส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าราคาตั้งแต่มันยืนได้นะครับ เราจะเปิดออเดอร์ buy นะครับ พร้อมๆกันกับนะครับ ในส่วน indicator ส่วนกลางนะครับ ตรงนี้ พื้นที่หรือว่า area ต้องเป็นสีเขียว เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวนะครับผม มันจะเป็นสีเขียว ก็คือราคาเราเช็คราคาเสร็จนะครับ ราคายืนอยู่เหนือเส้นสีน้ำเงินไหมยืนอยู่เหนือเส้นสีเขียวไหมหรือว่าเส้นเป็นสีเขียวหรือสีแดงอย่างเงี้ยต้องเป็นเส้นสีเขียวนะครับแล้วก็มาเช็คในส่วนของ Indi หรือว่า Indicator ตัวนี้นะครับ เป็นสีเขียวไหมเป็นรูปฟูกขึ้นมา ในส่วนนี้นะครับเราเปิด Order Buy แล้วก็มาเช็คอีกกับ Indicator ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวสุดท้ายนะครับผม เราจะเข้า Order Buy ก็ต่อเมื่อนะครับผม สัญญาณนะครับ สีเขียว สีเขียวนะครับ ตัดเส้นสีแดงขึ้นมา เขียวตัดแดงนะครับผม เขียวตัดแดงขึ้นมาและ เส้นสีเขียวและเส้นสีแดงนะครับ อยู่เหนือค่าเฉลี่ยของ Bollinger Band นะครับผม อยู่เหนือเส้น อยู่เหนือค่าเฉลี่ย เส้นสีส้มตรงนี้มันจะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับของ Bollinger Band ช่วงนี้เราจะเปิด buy นะครับผม เราจะเปิด buy แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราจะเปิด buy ได้นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับผม จุดนี้เราเปิด buy ได้ นะครับ ตรงนี้ที่เราปิดนะครับ ถ้าใครอ่าน doji ออกเจอ doji ก็คือเราปิดออเดอร์เลยก็ได้นะครับ หรือไม่ก็พิจารณาเส้นเขียวนะครับ ตัดแดงลงมานะครับ เขียวตัดแดงตรงนี้เราก็เป็นจุดปิดออเดอร์ได้นะครับ ในกรณีที่เราเข้าออเดอร์ buy ในจุดนี้นะครับผม ในจุดนี้นะครับ ก็คือเราจะ buy buy นะครับผม และถามว่าตรงนี้ สัญญาณล่าสุดนะครับ มีสัญญาณ sell นะครับ มีสัญญาณ sell มาแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับ มันลงมันหลุดลงมานะครับ มันก็ rebound น่าจะไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน 2 เส้นนี้นะครับ เพราะว่าแถบตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ลูกฟูกนะครับ หรือสีแดงแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้สีเขียวตัดลงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตรงนี้ในโซนนี้นะครับผม ในจุดนี้เราสามารถเปิดออเดอร์ sell ได้นะครับ เปิดออเดอร์ sell ได้เลยนะครับผม ในจุดนี้มันก็ rebound ขึ้นมาเรา รอว่ามันจะเบรกลงเมื่อไหร่นะครับ เราก็ค่อยเปิดออเดอร์ sell ตามอีกทีก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานระบบนะครับไปมาดูจุดอื่นๆบ้างครับผม ถ้าจุดก่อนหน้านี้นะครับ เราก็เปิดได้ยาวตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ เปิดได้ยาวตั้งแต่ตรงนี้เลย เห็นไหมครับ ตรงนี้ที่เราเปิด sell ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาปิดตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าราคายืนเหนือเส้นสีน้ำเงินได้นะครับ เราปิดออเดอร์ sell ไปก่อนนะครับผม เราปิดออเดอร์ sell ไปก่อนได้นะครับ แล้วก็มาเปิดจุดที่เราเปิด buy นะครับ จุดที่เราเปิด buy ก็มี ในโซนนี้นะครับผม ในโซนนี้นะครับ เปิด buy ได้ หาจังหวะเปิด buy นะครับผม หาจังหวะเปิด buy ตรงนี้นะครับ หาจังหวะเปิด buy สังเกตว่าราคานะครับ ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสีน้ำเงินไหมนะครับ แล้วก็อินดี้ อีก2ตัวนะครับ เป็นไปตามเงื่อนไขไหมนะครับผม เป็นไปตามเงื่อนไขไหม จุดนี้เราเปิด sell นะครับ จุดนี้เราเปิด sell จุดนี้เราเปิด sell จะเห็นว่าระบบนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับ เราสามารถใช้ได้ทุก time frame นะครับ แต่ถ้าให้ปลอดภัยหรือผมแนะนำ นะครับ ผมก็แนะนำให้เล่น time frame 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แต่บางคนต้องการเทรดสั้นๆนะครับ 1 ชั่วโมงมันนานเกินไปไม่ตื่นเต้นก็อาจจะเทรด time frame 5 นาที 15 นาทีก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานระบบที่ 10 นะครับผม เพื่อนๆคนไหนชอบก็กดไลค์ได้นะครับ คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็กดแชร์ได้ครับนำไปเผยแพร่นะครับผม หาตังค์ใช้นะครับ เป็นรายได้เสริมนะครับ อีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ